สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอกร้านสมัยทีเซอร์วิสนะครับอันนี้ก็มาสรุปงานเปลี่ยนคีย์บอร์ดครับผม Macbook Pro Regina A 1 3 9 8นะครับอันนี้ก็คีย์บอร์ดโดนกาแฟนะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จใหม่เรียบร้อยแล้วครับผมคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกผมครับผมเครื่องปกติลูกค้าท่านใดมีอาการคีย์บอร์ดโดนกาแฟโดยความชืน้นเอามา สงสัยกดไม่ได้บางปุ่มกดติดไม่ติดก็มาเช็คได้นะครับผมสมารดร้านสมายทีตอนนี้เปิดอยู่สาขาไอฟิวบางนาครับผมทาวน์โฮมไอฟิวบางนาลโปรแกรมอัปเดตเปลี่ยนแรมเปลี่ยนแบตเตอรี่สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สมายทีเซอรวิสนะครับสำหรับผมวันนี้ช่างเอกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ